ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเรือพิฆาตระดับตำนานของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา USS Arleigh Burke DDG 51 ซึ่งถือเป็นเรือลำแรกในตระกูลเรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke ที่มีชื่อเสียงทางด้านเทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะการรบที่ล้ำสมัยอย่างยิ่ง USS Arleigh Burke ถูกตั้งชื่อตามพลเรือเอกอาร์เลเอ เบิร์กหนึ่งในผู้นำทางทหารที่ได้รับการยกย่องสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ เรือถูกวางกระดูกงูในปี 1988 และเริ่มปฏิบัติการจริงในปี 1991 เป็นเรือพิฆาตที่ออกแบบเพื่อความสามารถในการรบหลากหลายรูปแบบ ทั้งรบผิวน้ำต่อต้านอากาศยานและป้องกันภัยทางอากาศระดับสูง ภายนอกของเรือลำนี้ดูทันสมัยและทรงพลัง ตัวเรือมีความยาวประมาณ 154 เมตร และกว้าง 20 เมตร น้ำหนักระวางประมาณ 9,000 ตัน โครงสร้างทำจากเหล็กกล้าและวัสดุป้องกันเรดาร์ ช่วยลดการตรวจจับจากศัตรูส่วนหัวเรือมีแท่นยิงมิสไซล์อุก VLS Vertical Launching System ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดแข็งสำคัญของเรือ ส่วนภายในของ USS Arleigh Burke ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดระบบควบคุมทั้งหมดถูกจัดวางอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์ควบคุมการรบ CIC Combat Information Center เป็นหัวใจขององค์การวางแผนและสั่งการ อุปกรณ์ภายในทันสมัยมีระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบรวมศูนย์ที่สามารถควบคุมเรดาร์ อาวุธ และระบบนำทางทั้งหมดจากจุดเดียว เรื่องของสมรรถนะนั้น USS Arleigh Burke ใช้เครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์แบบ LM2500 ซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง 100,000 แรงม้าทำให้เรือสามารถวิ่งได้เร็วถึง 30 นอตหรือประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการกว่า 8,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบอาวุธมีครบทุกมิติทั้งมิสไซล์โตมาฮอว์ก Standard Missiles ปืนกล 5 นิ้ว และระบบป้องกันระยะใกล้ฟาลัง CIWS USS Arleigh Burke ยังมีระบบเรดาร์ and Spy -1 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศ Aegis Combat System ที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายร้อยเป้าหมายในเวลาเดียวกัน พร้อมป้องกันภัยจากขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว USS Arleigh Burke ไม่ใช่แค่เรือพิฆาตธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ เป็นเรือที่มีทั้งความเร็วพลังการทำลายและความสามารถในการป้องกันตนเองที่สูงมาก จนยังคงเป็นแนวหน้าของกองทัพเรือสหรัฐมาจนถึงปัจจุบัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจแบบนี้จาก SPIN ZONE แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ